ครับก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage เป็นทาง ช่อง YouTube TikTok นะครับ ครับก็เราจะ มาเล่าถึง การเตรียมพื้นที่ ปลูกยูคาในทุ่งนานะครับ พื้นที่ต่ำ อันดับแรกเราก็ปรับพื้นที่ดันคันนาออกให้หมดนะครับ แล้วเราก็ไถรอบแรก ไถดะ แล้วก็ไถรอบสอง ครับ ก็จะทำคลิปให้กับผู้ที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ในการเตรียมตัว หรือว่าเตรียมที่เพื่อจะปลูกยูคาในทุ่งนาเนาะ ส่วนมากจะเป็นเขตแถวอีสานนะครับ ที่ FC ได้สอบถามมา พอเราแปรเรียบร้อยนวลแล้วนะฮะเราก็ไถพนม ตั้งหลักตรงๆหน่อยรอยแรกนะ ใช้ผานพวงนะผานหก ไถไปแล้วก็ไถกลับคืนมาคือหนึ่งร่องนะครับ ให้สันกลางร่อง กว้างห่างกัน2.50 เมตรไม่เกิน3เมตรนะครับเราก็เลือกเอา นะครับว่าเราจะเอา2.50 เมตรหรือจะเอา3เมตร นะครับแล้วผมก็จะใช้โรตารี่ตี พอยกร่องพนมขึ้นเสร็จ ผมเอาโรตารี่นะฮะในส่วนของผมเอาโรตารี่ตีกลาง ท่านจะเห็นว่ามันนวลนะฮะดินมันจะละเอียด เวลาปลูกคนปลูกก็ปลูกง่าย เวลาขุดก็ขุดง่าย นะครับ ดินละเอียดเปอร์เซ็นต์ที่ยูคาจะเกิดเนี่ยมันง่าย นะครับ เกิดง่ายแล้วก็จะติด ตายยากนะครับ นี่คือ หลังจากที่อายุได้สักเดือนครึ่งนะครับ เดือนหนึ่งเดือนครึ่งเราก็เอาปุ๋ย ทางใบนะครับฉีดพ่น ไปหนึ่งรอบนะครับฉีดพ่นทางใบ แล้วก็ไถพนมทำรุ่นนะครับ เวลาหญ้ามันขึ้นเยอะเราก็ไถ มันก็จะออกมาสภาพแบบนี้นะครับ อันนี้ก็อายุ2 เดือนกว่า อันนี้4 เดือนครึ่งนะครับ ก็สอบถามกันมานะครับ สอบถามกันมาทางเขตอีสานนะครับอันนี้คือ พัน K7 นะครับอันนี้ K7 เส้น รอบวงก็ 12-13 นิ้วแล้วนะครับ อันนี้บนคันนานะครับ K7 มีอะไรก็สอบถามกันได้นะครับก็แอดไลน์ไว้ หรือว่าเบอร์โทร นะครับ อันนี้ก็ K7 นะครับ นี่อายุ4 เดือน4 เดือนกว่า K7 นี่พอสภาพ ฝนตกลงมาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไถไปสองรอบไถไปสองรอบแล้วไถแหกไปสองรอบ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไถกบ นะ อันนี้คือผมคัดน้ำออก ไม่ให้มันไหลลงป่ายูคานะครับ คัดให้มา ขออภัยนะคัดน้ำไม่ให้มันไหลลงป่าข้าวนาปัง เพราะว่าผมจะเกี่ยวข้าวนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับฝนตกแทบทุกวันนะป่าข้าวผม มันพร้อมที่จะเกี่ยวผมก็เลยไม่ให้น้ำมันลงป่าข้าวผมก็เลยคัด น้ำกลับคืนมาหาป่ายูคาให้มันท่วมอยู่ในป่ายูคา ไม่เป็นไรนะครับนี่ขนาดน้ำไม่ไหลทิ้งนะนี่ ขนาดขังน้ำไว้นะ น้ำยังไม่ท่วมยูคา นี่เป็นชายล่างนะครับผมชายล่าง นู่นข้างบนนู่นต้นไม้ตรงสูงนู่นเป็นชายบนนี่เห็นไหม นี่ขนาดน้ำขังไว้นั่นนี่ยังไม่ท่วมโคนยูคาผมอ่ะ อันนี้ชายล่างมันจะต่ำหน่อยเพราะน้ำมันแช่ตั้งแต่ตอนเล็กๆนี่เห็นไหม ดูน้ำดูระดับน้ำที่ผมขังไว้ แต่เวลาผมระบายน้ำผมก็จะระบายออกทางนี้แหละ นะครับ ชายล่าง พอผมเกี่ยวข้าวเสร็จผมก็ระบายออก น้ำก็แห้ง เหลือก็เหลือ นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร สบายสบายนะครับไม่ต้องไปตื่นเต้นนะ ทุกท่าน ระดับน้ำแค่นี้ทำอะไรยูคาเราไม่ได้หรอกเพราะเราก็ระบายออกไปเรื่อย ระบายทิ้งออกไปเรื่อย เราไม่ได้ขังไว้ตลอด ถึงฤดูน้ำหลากเนาะ ขอบคุณมากครับผม